สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Defense Until Death นั่นเองนะครับ โดยเราจะมาเป็นนักรบสปาร์ตันต่อสู้กับเหล่าซอมบี้นะฮะ ดูเสียงการต่อสู้แบบว่านัวเนียนัวเนียมากเลยครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะนัวขนาดไหนนะครับโหอันนี้เราเป็นนักรบสปาร์ตันแบบหัวโล้นมาเลยครับ ห้ามตายเด็ดขาดทุกคน สิ่งแรกที่ต้องทำคือการตั้ง tower โอเค กด T แล้วตั้ง tower ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เซต โอ้ อันนี้คือทหารของเรานะครับ มาแล้วครับช่วยกันยิง เฮ้ยโอ้ย ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะจัง โอ้โห โอ้โห <laughs> นัวเนียมาก เราไม่น่าสู้ได้เนี่ย มันเป็นบอสระดับใหญ่หรือเปล่าครับ เออ แตกอย่างเร็ว ขอไปเริ่ม map แบบธรรมดาก่อนได้ไหมอันนี้มันโหดเกินไปครับ และในส่วนนี้เราจะสามารถนำเพชรมาสุ่มตัวฮีโร่ของเราได้นะครับวิดูมีตัวอะไรมั่ง epic เป็นนักธนู legendary นี่ครับ เป็นนักรบสปาร์ตันนะฮะ ลองสุ่มกันเลยครับ หนึ่งสุ่ม วิสุ่มเท่อะเป็นแบบโลสปาร์ตันด้วย กดไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ สิบตัว หูย อะไรครับเนี่ย มีแต่สปาร์ตันถอดเสื้อทั้งนั้นเลยอ่ะ มีตัวโหดบ้างเปล่าอ่ะ นี่ครับ archer เฮ้ย นี่มันตัวเดิมนี่ <laughs> ถือไม้กวาด นี่นายจะเอาไม้กวาดมาสู้คนอื่นเหรอ มันใช้ได้เหรอ โอ้โห ไม่มีตัวโหดเลย มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ติดตั้งนักธนูเพิ่มเติมครับ ไปลุย World หนึ่ง กดตัวเลขเพื่อ summon monster ลงมาโจมตีนะครับ อุ้ยไอพวกซอมบี้มาแล้ว เสียบมัน เสียบมัน จัดการมันลูกโหซอมบี้มาจากโลกไหนเนี่ย โอ้ summon ลงมาเพิ่มก่อนนะครับ แทงมันเลย แทงมันเลย นั่นแหละดีมาก จัดการ <laughs> summon นักธนูมาโจมตีเพิ่มนะครับ ตัวซอมบี้วิ่งเข้ามาข้างๆเยอะมากฮะ โอ้โห นักธนูเราไม่น่าไหวอะ นี่ครับรู้อะ summon รัวๆเอาไม้กวาดไปตีมันเลยน้อง ไอ้บอส monster แบบนี้ชื่อว่าวิลเลียมนะครับ เป็นซอมบี้ยักษ์หรือเปล่าครับ มาแดงฉานเลยอย่างกับแบบกำแพงไททันอย่างนั้นนะตรงนี้วางเขตแดนธนูเพิ่มก่อนครับ นักธนู โอเค defense ตรงนี้ไว้ ดีมากดีมาก เอาทหารไปช่วยสู้นะครับ เดี๋ยวนักธนูเราตาย ตอนนี้พวกซอมบี้มันเปลี่ยนเป็นใส่ชุดเกราะมาแล้วครับ โอ้พระเจ้าช่วย เพื่อนขยับลายโจมตี ดีมาก เฮ้ยทหารเพื่อนเราเก่งมากเลย ก่อนที่ตัวบอสวิลเลียมจะออกมานะครับ ไม่รู้ว่าเราสู้ได้ป่ะครับ เพราะว่า เราสู้กับวิลเลียมครั้งแรก มาแล้วไอ้บอสวิลเลียม โอ้โห <laughs> ตัวโคตรใหญ่ เอา skill เราไปฮอก โอ้โห ตีเลือดมันไม่ลดเลยอะไอ้วิลเลียมมันโหดจัด แทงเข้าไป อุ้ย อันตราย อันตราย ถอยมาก่อน เอาธนูลุมยิงเข้าไปเลย ดีมาก จัดการดิวิลเลียม เฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย ยิงตูดมัน ยิงตูดมัน เย้ฆ่าบอสสำเร็จแล้วนะครับ วิลเลียมได้ตายไปแล้ว โอ้โห ดีนะมีกองทัพเพื่อนๆมาช่วย เจอกับปีเตอร์นะครับ โอ้โห wave ที่สอง monster ปีเตอร์ แล้วเลือดมีตั้งแปดแสนเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะพังอะเนี่ย โคตรนาน นัวนัวครับ เสียบเสียบเสียบโจมตีเสียบโจมตีเสียบ ดูปราสาท monster กะโหลกของเรานะครับ ฆ่ามัน อุ้ยเลือดเหลือสี่สิบโอ้ยไม่ไหวแล้ว เรามาตั้งแนวป้องกันตรงนี้ไว้นะครับ เราเปลี่ยน summon ได้ไหมเนี่ย summon ตัวนี้ไม่เก่งเลย ไอ้ monster wave สองมันโหดมาก เฮ้ยเอออาเลือดเหลือยี่สิบห้าเอง มาแล้วครับ มีเพื่อน join battle มาเพิ่มนะครับ เป็นเป็นสามคนสี่คนนะครับ คอยจัดการมัน นี่ครับ การเขตแดนใหม่เพิ่มเติม วันนี้เป็น shop ที่เอาไว้ซื้ออาวุธนะครับ เรามาดูซิว่ามีอาวุธเท่ๆหรือเปล่าครับ เฮ้ยอันนี้คือห่อราคาหกสิบหรอ นี้เจ็ดร้อยโอ้โห เงินไม่พอ แต่ขอเอาหอกที่มันดีกว่าเดิมนิดนึงไปแล้วกันนะครับ ราคาหกสิบบาท เย่ ได้หอกมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปมีชุดอะไรที่มันแบบเท่ๆไหม แบบป้องกันเยอะๆ โอ้โห อันนี้ก็ยังดีนะ นี่ชุดค่อยดูเป็นสปาร์ตันหน่อย นี้ได้หมวกเหล็กนะครับ เงินน่าจะพอซื้อหมวกเหล็กอันนี้นะเนี่ย ดีมาก เหลือหกสิบเหรียญ ไม่น่าพอซื้ออะไรแล้วครับหกสิบเหรียญ เรามาติดตั้งก่อนดีกว่านะครับ นี่ แล้วก็ชุดเกราะ โอ้โห ใส่หมวกด้วย เออ ค่อยดูเป็นนักรบหน่อย นี่ครับทุกคน โอ้โห เราค่อยดูเป็นนักรบหน่อยครับ Spearman ไป เราสายบวก นักรบสปาร์ตันมาเลย อ่าเฮ้ยทำไมเพื่อนเราตัวใหญ่จัง เอา Spearman ไปจัดการครับ วางลายป้องกันตรงนี้ไว้ เฮ้ย โห ทำไมพวกนี้มันวิ่งเร็วจังอะมายันตรงนี้ไว้ก่อนครับ ฐานที่มั่นหลักของเรา โอ้โห งั้นไม่ไหวอะตีแรงด้วย ซอมบี้มันออกมาจากรังหรือไงเนี่ย โอ้โห ใช้ท่าไม้ตายกวาด อือหือท่าไม้ตายกวาด เอื้อ ตีแตกครับ เฮ้ย มีเพื่อนมาช่วยคนหนึ่งแล้ว ดีมาก ดันไปเลย เอ้ย นั่นแหละ โอ้โห เรือจะหมด เรือจะหมด หอคอยไม่น่าไหวนะคุยทหารเราเพิ่มเริ่มดันเข้ามาได้แล้วนะครับ โอเค อยู่ลายนี้แหละทุกคน เอา Spearman ไปเพิ่ม นี่ Spearman ครับ คอยล่อตรงนี้เอาไว้ โอ้โห แตกครับ คนแตกด้วย ป้อมแตกด้วย อีกเก้าวิ บอสจะเกิดแล้ว เตรียมมาเจอกับบอสนะครับ เราตั้งป้อมธนูไว้สามป้อมนะครับ ไม่รู้ว่าจะงัดอยู่หรือเปล่า เราเริ่มมีนักธนูเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เก็บเงินก่อน เก็บเงิน เอาไว้ summon ดีมาก ครูจอร์จคือบอสมาแล้ว ไอ้ครูจอร์จ สกัดคุณจอร์จได้ไหมเนี่ย เอื้อ คน ไหนไม่เข้ามาในเมืองเราได้ โหยิงเหมือนยิงจะไม่เข้าเลย <laughs> ทุกคนรัวนะธนูรัวจะจัดครับ เก็บเงินมา summon ครับ มีเพื่อนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ตั้งป้อมเรียบร้อย โหนี้ภาพจากมุมสูงครับ เราจะรอดตายไปได้ไหม คือลูกน้องมันก็โหดอ่ะ ไม่ใช่แค่แบบว่าหัวหน้ามันโหดอย่างเดียว ยิงธนูรัวๆเลยเพื่อน คูณจอเลือดมันลดไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค ระวังนะธนูไว้ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ได้ช่วยกันยิง อุ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห ตายไปหนึ่งคนแล้วนะครับ เจ้าอยู่ไหมเนี่ย spear ปับ spearman ไปบวกกันครับ โอ้โห ตายแน่ <laughs> วางนะหน่วยคน เพื่อนตั้งป้อมเลยเพื่อน โอ้ย ดีนะครับ บอสตายพอดี แต่ว่าสะพานเราเกือบระเบิดอะ สุ่มบอสตัวต่อไปคือตัวอะไรเอ่ย มาครับ ตัวต่อไป Infested Gem พลังของทั้งบ้านเราเหลือแค่ สองหมื่น เท่านั้นนะครับ โอ้โห โคตรแตกต่างจากฝั่งโน้นอะ หาซอมบี้มาแล้ว รถสปาร์ตันเราอยู่ไหมเนี่ย โอ้แทงไม่เข้าอ่ะ โอ้โห ซอมบี้ตานี้โคตรโหด ตบทีเดียวตายเลย ซอมบี้มันโหดเกิน เดี๋ยวไป summon monster ดีกว่า ขอ tower โหดๆหน่อยจ้า ได้อะไรเอ่ย อ้าว ได้ตัวเดิม เฮ้ย ทำไมมันเกลือขนาดนี้เกมนี้มันสุ่มโคตรยากเลย โอ้โห เหมือนเดิมเดะ ป้องกันบ้านไว้ โอ้โห บ้านเหลือพลังแค่หมื่นเดียวเอง ป้องกันไว้ ไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่า หมื่นเดียว แปดพันแล้ว โอ้โห wave นี้เอาไม่ไหว wave สี่เอาไม่อยู่ครับ ตายแน่ ทุกคน เราจะสู้จนกว่าเราจะตาย โอ้โหนะครับ พลังของนักรบสปาร์ตันครับ เสียบอย่างเดียว เสียบอย่างเดียว spearman เหลือแค่สองพัน เดี๋ยวให้มันตีได้ นี่ครับ summon spearman ไปก่อน โอ้โห มาฝูงใหญ่เลย มันจะมา <laughs> มันจะมาอะไรกันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห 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 ครั้งสุดท้ายในการป้องกันฐานของเรา เสียบอย่างเดียว นี่ตีแหละครับ พลังแห่งสปาร์ตันจงสถิตอยู่กับข้า ให้มันเข้ามาได้ เหลือเหลืออีกพันเดียวเนี่ย เราต้องป้องกันไว้ให้ได้ จนกว่าจะถึงบอส wave นะครับ อุ้ยทหารเพื่อนเราโหดมากเลยอะเป็น legendary หรือเปล่าอะไอ้ทหาร spearman ของเราโดนแทงทีเดียวตายเลย โคตรเกลือเลย เฮ้อสปาร์ตัน โอ้โห สปาร์ตันของเราพ่ายแพ้อย่างเรียบร้อยนะครับ โอ้ my god โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ และถ้าสนุกกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับผม